มือนางนะคะ นี่ วุ้นเส้นค่ะ วุ้นเส้นลวกร้อนๆเลย แล้วก็ใส่พริกจินดาตำลงไปค่ะ เอาพอประมาณก่อนเดี๋ยวจะเผ็ด น้ำปลาค่ะใส่น้ำปลาลงไป ก็ใส่น้ำกระเทียมดองไปนิดหน่อยค่ะ น้ำกระเทียมดอง น้ำตาลทราย ผงชูรสใครกินก็ใส่ใครไม่กินก็ไม่ต้องใส่นะคะแบบบ้านป้านิดกิน มะนาวค่ะใช้มะนาวสด แล้วก็ใส่หัวหอมใหญ่ลงไปค่ะ ยังไม่ต้องหมดต้นตังโอค่ะ อันนี้ต้นหอมผักชี ก็มาคนให้เข้ากันค่ะ ยำตีนไก่ใส่วุ้นเส้น สีสันแซ่บมากถ้าไม่เผ็ดเดี๋ยวจะเติมพริกลองป้านิดลองดูก่อน นี่ค่ะน่ากินมากๆ แล้วก็ใส่ถั่วลิสงคั่วลงไปด้วยนะคะ น่ากินมากๆโอเคสวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะวันนี้มาพบป้านิดกับลูกชายทางช่องม๊า
สวัสดีครับ
พา Eats นะคะวันนี้ป้านิดมีเมนูยำค่ะ
ยำเล็บมือนางใส่วุ้นเส้น
แต่วุ้นเส้นแซ่บๆใช่กับ2
วันนี้ยำเกือบ2 โล
โล
ตีนไก่เกือบ2 โลแล้วก็ใส่วุ้นเส้นแล้วก็มีถั่วอะไรเขาเรียกอะไรนะ
ถั่วลิสงคั่ว
ถั่วลิสงมากินแบบอร่อย
เกือบ 2 โลเนาะแต่พอเราลวกมันก็จะหดไปบ้าง
ใช่เกือบ 2 โล หดนิดนึงหดนิดนึงเพราะว่า ก็เพื่อความไอ้นั่นเนาะ สนิทใจในการกินนิดนึงโอเคก็ก่อนรับชมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง MaPaEats ด้วยนะครับจะได้มีคลิปดีๆคลิปใหม่ๆดูก่อนใครเนาะก็มาทาน
ใช่ค่ะ จ้ะ เป็นกำลังใจให้ป้ากับลูกชายนะคะจะได้มีกำลังใจทำคลิปใหม่ๆกัน
ด้วยกันเลย นี่โอ้โห
โอ้
ไม่ได้หั่นเลยนะลวกแล้วก็มันก็กำลังพอดีน่าทานมาก
หดแต่ไม่มาก
นี่
ขอบคุณครับ
ไม่ไหวแล้ว
ได้แล้ว
หิวมากด้วยนี่ ผักก็เนี่ย มีตามที่เห็นเลย
มีแตงมะเขือใบโหระพากะหล่ำ ต้นอะไรนะต้นผักชี มากินด้วยกันค่ะมากินด้วยกัน
มะเขือเนี่ยนะ
มะเขือเปราะ ชิ้นใหญ่ไปไหมได้ไหม
อร่อย ครับ อร่อยมาก นะ แซ่บมากคุณผู้ชม
หนูอยากกินข้าวป่ะ
ยัง นี่โอ้โห
ถาดเริ่มนี้
วันนี้จุกๆอันนี้จุกของจริง
แต่ว่าเต้นอันเนี้ยมันจะอยู่
ถามมันลองมา เพราะว่าเราเป็นคนชอบกินแล้วสดน้ำ กรอบ
วุ้นเส้น
ใส่เอาพอดีวุ้นเส้นถ้าใส่เยอะเดี๋ยวมันจะดูดน้ำหมด
มือระยาวสาวได้สาวเอา
โอ้ ดูนี่คุณผู้ชม นี่แต่ที่มุนเส้นติด ตีนไก่มา คุณผู้ชมดู
หอม หอมเครื่องยำแซ่บ หอมมาก
กินแบบไม่ต้องเกรงใจว่าจะหมด ในแป๊บเดียว หอมมาก
หอมมากเลยนะ
ผักชีต้นหอม ทั้งโอ เคี้ยวคนสำหรับคนชอบกินยำนะผักอันนี้อร่อยมากเนาะ ขนาดบางทีมันเหลือ
เข้ากันยำพาก็
กินแบบไปกินกับคนอื่นนะมันก็สั่งยำมาใช่ไหม บางคนก็แบบ ไม่ค่อยกินพวกเนี้ย <laughs> เราก็กินไงตักกินต้นไอ้หอมใหญ่กินแล้วมันเคี้ยวมันนะ
ใช่
เส้นเหนียวดิยี่ห้อนี้
วุ้นเส้นต้มสน
ใช่
จะเหนียว โน่ ไปขึ้นโต๊ะสาวไหม
แซ่บมาก
หอมน้ำยำเนาะ หอมมาก แต่
อร่อยมาก นี่ จริงมันก่อนลวกมันใหญ่มากเลยนะ
พอลวกมันก็จะหด
บอกว่ามันใหญ่มากแต่พยายามแบบจริงๆเอาราดก็พอไม่อย่าไปแบบ ลงไปแล้วก็แช่นะมันจะหดหมด อร่อย
ชิ้นมันใหญ่จัด พริกที่แม่ตำหนูใส่หมดเลยเหรอ
ไปหมดเลย
นักชิม นักชิมเก่ง
สะใจอ่ะไปซื้อเขาก็นะ เขาก็ต้อง ไม่ได้ให้เยอะมากนะเราก็อยากกินแบบมันแบบ
แม่รู้สึกเผ็ด
อร่อยมาก
เผ็ดๆเนี่ยกินกันสองคนกับลูกชาย
ไม่กินกับข้าวเลยเจ็ด
ลูกสาวไม่สู้
จะได้ไม่เผ็ดแม่
ลูกสาวไม่สู้เผ็ด
ปกติยำบ้านเราก็กินกับข้าวนะ อะไรก็กินกับข้าวมาม่าต้มมาม่าอย่างเงี้ยก็กินกับข้าวนะ ง่าย
เผ็ดก็ดื่มเป๊ปซี่
อืม
ยิ่งดื่มก็ยิ่งเผ็ดนะ
นี่หนุ่มก็ยิ่งเผ็ด
ไม่เผ็ดก็ไม่แซ่บไม่อร่อย แซ่บมาก หอม
น่ากินโหระพา
กินยิ่งกินก็ยิ่งเผ็ดกิน
กินเหรอกินกระยำมานะ
โอ้ ดูพริก
โหระพาพวกเนี้ยหนูกิน
น้ำตกอร่อย กินกับน้ำตก
น้ำตกก็ไม่กินนะหนูกินกับอะไรวะกินกับพวกแบบก๋วยเตี๋ยวเขาเรียกอะไร
ฮะ น้ำเตี๋ยวเรือ
เตี๋ยวไม่เออเตี๋ยวเรือด้วยแล้วก็เตี๋ยวไก่
น้ำตกอ่ะ
เตี๋ยวไก่
คุณกินกับน้ำตกคอหมูอร่อยลูก
อืมผู้ชม อืมอืม
เดี๋ยวพี่พอก่อน <laughs> ชิ้นใหญ่จัง
อืม พริก ไม่ตักไม่ดูเลยยอด
ไม่หวานลูกแม่
อืม น่าเผ็ด ส่วนพริกเมื่อกี้ อะไรครับ อืม ถ้าใครไม่ ชอบกินเยอะๆแล้วก็ไม่ อยาก ไม่กลัวเหนื่อยมากก็ทำเองจะได้กินแบบ
สะใจดี
ได้ความสะใจ
กินได้เต็มปากเต็มคำซื้อเขาก็ได้นิดเดียว
ถ้ามีเวลานะบางคนไม่มีเวลาอยู่ข้างนอกมันก็ต้องซื้อทานเนาะ
เราก็ซื้อไปข้างนอกทีเห็นก็อยากซื้อกินกิน
ใช่เราก็แบบเอ้ยมันบางทีเรามีเวลาเราก็ซื้อ
อืม
ตีนไก่ที่ตลาดนะถ้าไม่มีเวลาเราก็ต้องซื้อเขาทานนะเขาเป็นร้านทำอยู่แล้วอ่ะ
อืม อืม
นี่ดูเส้นโอ๊ยเกือบ
ต้องใช้ส้อมขึ้นอ่ะ
เกือบ อืม อือหือ
กินหัวสงอร่อยอ่ะ
อร่อยมาก
อืม แซ่บหอมเครื่องยำหอมหอมมะนาว
อืม
หอม อย่างที่ใส่
ช่วงนี้ใครทำยำกำลังดีเลยนะ
อืม
เพราะว่ามะนาวถูก
อืม
ถ้าใครทำก่อนนั้นเนี่ยช่วงหน้าร้อนเนี่ยมะนาว แพงมาก ดูก่อน5 บาทได้ลูกนิดเดียว
ตอนนี้ลูกละบาท
อืม
ไปซื้อมาลูกละบาท
อืม ใจ สะใจไวโจ โอ้โหดู แม่คิดว่าหนูจะหักตัดแบ่งไหมก่อนกิน
อืม อืม เผ็ดอย่างเงี้ยเผ็ดมาก คนอื่นอาจจะกินไม่เผ็ด
บางคนเขายำเขาไม่กินนี่คือแม่พวก ตั้งโอพวก
อืม
บางทีเขาบอกว่ากินแล้วบางทีมันมีกลิ่นมันแรง
อืม เครื่องเทศสมุนไพรไทยมันหอมจะตายไป
แต่แบบเนี้ยเราชอบไหมบางคนเขากินแล้วมันมีกลิ่นอะไรก็อาจจะไม่ชอบแต่เราแบบชอบกินมากเลย
ชอบ ดูแม่
มัน
แม่ซื้อตูดไก่ย่างมาแม่กินกับกระเทียมดิบเลยชอบ
เออ หนูว่ากระเทียมเนี่ยมันกลิ่นแน่นอนนะ
อืม
กระเทียมกินกับข้าวขาหมูนะ โอ้โห เคี้ยวทั้งกระเทียมเคี้ยวทั้งพริกเนี่ยเวลาเผ็ด แสบลิ้นเนี่ยไม่ได้แสบลิ้นเพราะพริกนะแม่แสบลิ้นเพราะกระเทียม
ทั้งมาแล้ว
อืม มาเหมือนกัน
อืม ถ้าท้องว่างๆเช้าๆกินกระเทียมไม่ได้นะโหแสบแสบไส้เลย
อืม
แสบไส้จริง ท้องว่างอย่ากินอืม
มันกัด
เดี๋ยวพี่บอกเลย
เอาแล้วเกือบเอา2 โล โลกว่าพอ ถ้า2 โลนี่ กลัวมันหดไงก็เลยมาเยอะ แล้วคือประเด็น คือแม่อยากกินแล้วเราก็อยากกินอยู่แล้วเนี่ย
แม่เคยไปซื้อยำ แม่ชอบกินนะยำตีนไก่แม่เคยไปซื้อของกินที่ช่องภาษีอ่ะ เอามา ใส่ปากกินแล้วตีนไก่ยังเย็นเฉียบเลยเขาแช่น้ำแข็งไว้อ่ะ
เขาไม่ได้ลวก
เขาไม่ได้ลวกอ่ะ
บางที่เขาไม่ได้ลวกแต่เราถ้าเอาความสนิทใจเราก็ลวกหน่อย
อืม อืม ตอนน้ำมัน
เพราะว่าตอนเราซื้อมาเขาก็แช่ไว้อยู่เราก็ไม่รู้ว่ายังไงบ้างเนาะเราก็ลวกเพื่อความสนิทใจ
อืม กรุบกรุบ ใช่ไหม
แต่แปลกนะแม่ คุณผู้ชมไอ้ตีนไก่ที่มันมีกระดูก
อืม
กับอันเนี้ย ทำไมตีนไก่ที่มันมีกระดูกมันแพงกว่าเลย นะแปลกเนาะ โลน่าจะแพงกว่าใช่ไหมตีนไก่ที่แบบเราไปทำ ซุปเปอร์
ช่วงเทศกาลอะไรที่มันก็จะขึ้น ราคาถ้าไม่ใช่เทศกาลก็ ไม่แพงเท่าไหร่เป็นร้อย 120
อืม อืม ระดับนะ
พริกเต็มจาน <laughs> เลือกพริกออก
อืม
ไม่ไหวพริก ไม่ใส่ก็ไม่อร่อย
แซ่บ โอ้ยแม่ถือว่ากินเก่งมากเลยเนี่ย
อืม
ตำซะละเอียดเลยอะ
ตำเอง
เราตำแบบไม่เหมือนแบบร้านขายตำละเอียดเลย
ตำเอง เผ็ดเอง <laughs> ตำเองเผ็ดเอง ใส่เอง
หอยเยอะแต่เป็นถ้วยอ่ะ
ใบโหระพานี่เผ็ดนะ กินแล้วเผ็ดด้วย น้องพีชอบกินกะหล่ำนะอืม
กินเก่งไหม ไม่หมดแล้ว
เอานะ
เอา ชอบกินกะหล่ำ
อืม
กินง่ายกินเพลิน
น้องพีชอบกินกะหล่ำ
อืม โหแล้วก็
ลูกชายชอบกินกะหล่ำปี หอมอร่อยแซ่บ
อร่อยมาก <laughs> ขอน้ำบ้าง เผ็ดไม่รู้ตัว
ไม่กินจะหมด
ไม่เป็นไร อร่อย วันนี้คือ ได้กินสะใจอ่ะ
อืม
พูดอย่างนี้เลยได้กินสะใจมาก อยากที่เราแบบอยากจะกินอ่ะกินแบบเขาเรียกอะไร กินให้มันหายยากอ่ะเนาะเนี่ยเขาเรียกว่ากินให้มันหายยากเลย
คนสร้างสรรค์เมนู <laughs> อยากกินอะไรแม่ เมนูนี้เมนูนี้ก็จะทำก็จะบอก อร่อยเผ็ด วันนี้ป้านิดกับลูกชายก็ต้องขอตัวลาก่อนนะคะเพื่อนๆ ฝากกดติดตามช่องม๊า พา Eats เป็นกำลังใจให้แม่ลูกด้วยนะคะ วันนี้ขอตัวก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เผ็ดแต่ไม่ถอย เลือกพริกออกเยอะเลยเนี่ย
อร่อยนะ กินแล้วกันกิน ที่แบบกินแต่ยำ
วุ้นเส้นยี่ห้อนี้เหนียว